โซเชียลขุดคลิปแฉบอสกัน หลุดพูดคำนี้มัดตัวเอง สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งกับดันกระแสนะครับ โดยวันนี้เรื่องที่หลายคนให้ความสนใจเราจะนำมาเล่าให้ฟังครับ ยังคงมีเรื่องให้ได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับประเด็นดราม่าของบริษัท The Icon Group นะครับจากกรณีที่มีผู้เสียหายออกมาร้องเรียนผ่านสื่อต่างๆว่าถูกบริษัทยักษ์ใหญ่ขายฝันให้มาร่วมลงทุนแต่ผลลัพธ์กลับไม่เป็นอย่างที่หวัง สุดท้ายก็สูญเสียเงินก้อนสุดท้ายของชีวิตที่ตั้งใจเอามาลงทุนเพื่อหวังสร้างผลกำไรครับกลายเป็นสิ้นเนื้อประดาตัวจนบางรายเครียดถึงขั้นคิดสั้นนะครับตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนะครับโดยพิธีกรชื่อดังอย่างคุณกันกันตถาวรนะครับหรือบอสกันนะครับผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดของเครือ The Icon Group ที่ได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวไปแล้วนะครับว่าเป็นแค่คนรับจ้างมาทำสื่อประชาสัมพันธ์สินค้าทุกสินค้าของ The Icon และบริษัทด้วยตนเชื่อมั่นมาเสมอว่าสิ่งที่ทำได้ตรวจเช็คความถูกต้องที่เป็นมาตรฐานมันเป็นมาตรฐานที่ดีแล้วและตนเองก็ไม่ได้มีส่วนร่วมในการเป็นเจ้าของการลงทุนการออกนโยบายหรือทำอะไรที่ออกมาจาก The Icon Group ครับแต่ล่าสุดนะครับในโลกโซเชียลก็ได้มีการขุดคลิปที่บอสกันเคยพูดกับลูกทีมในบริษัท The Icon Group ว่าผมว่าในนี้ไม่มีใครยุ่งกว่าผมแน่นอนการันตีผมถ่ายละคร3เรื่องมี5ธุรกิจเปิดอีก8บริษัทใครว่าผมว่างยกมือแปลว่าธุรกิจนี้ผมไม่ได้หาเวลาว่างมาทำผมจัดเวลามาทำคิดง่ายๆว่าถ้าเป็นผมถ้าธุรกิจมันไม่ได้จริงอย่างที่เขาว่าแล้วมันให้ผลลัพธ์น้อยกว่าในสิ่งที่ผมทำอยู่ทั้งหมดผมจะมาทำทำไมเปลืองเวลาวันนี้ให้เห็นว่ามันเกิดขึ้นได้มันมีจริงและที่สำคัญมันเป็นไปได้สำหรับทุกคนผลลัพธ์แบบนี้อยากได้จริงใช่ไหมครับอยากได้ช้าหรือเร็วถ้าอยากได้เร็วก็ต้องเริ่มเร็วจริงปะครับคุณพอลรัตพลเห็นแล้วใช่ไหมบนเวทีอันนั้นน่ะ7หลักต่อเดือนยังไม่ได้พูดสักคำเลยจะบอกว่าที่นี่เป็นตับมากๆวันจันทร์ตอน1 ทุ่มเขาจะเจอคนใหม่เท่านั้นแน่นอนว่าธุรกิจนี้เราต่อด้วยจำนวนคนและคนที่มีคุณภาพเราจะชวนคนอื่นได้ยังไงในเมื่อเรายังไม่ได้ทำเลยในที่นี้ผมมั่นใจว่าทุกคนคงเอาจริงหมดมันไม่ได้ดูที่คำพูดแต่ดูด้วยการกระทำมากกว่าเดี๋ยวเราไปฟังเสียงคุณกันกันนะครับ
ผมว่าในเนี้ยไม่มีใครยุ่งกับผมแน่นอนนะผมการันตี ผมถ่ายละคร3เรื่อง มีธุรกิจอยู่5ธุรกิจเปิดบริษัทอยู่8บริษัทใครยุ่งกับผมยกมือ แปลว่าธุรกิจนี้ผมไม่ได้หาเวลาว่างมาทำ ผมจัดเวลามาทำ คิดง่ายๆครับคิดแล้วว่าถ้าเป็นผมถ้าธุรกิจนี้มันไม่ได้จริงอย่างที่เขาว่าและมันให้ผลลัพธ์น้อยกว่าในสิ่งที่ผมทำอยู่ทั้งหมด ผมทำทำไม เปลืองเวลาจริงป่ะครับ
จริง
วันนี้ครับให้เห็นว่ามันเกิดขึ้นได้ และมันก็มีจริงและที่สำคัญมันเป็นไปได้สำหรับคนทุกคน ผลลัพธ์แบบนี้อยากได้จริงใช่ไหมครับ อยากได้ช้าหรือเร็วครับ อยากได้เร็วก็ต้องเริ่มทำเร็วจริงไหมครับ วันพรุ่งนี้ครับ เราเจอกันที่นี่อยู่แล้วนะ ส่วนวันจันทร์ upline ของผมอีกทีหนึ่งคือ life sponsor คือพี่พอวัชรพลเห็นแล้วใช่ไหมที่ขึ้นเวที อันนั้นน่ะ7 หลักต่อเดือน ยังไม่ได้พูดสักคำเลยเห็นปะ จะบอกว่าที่นี่มันเป็นตับมากๆ วันจันทร์ครับตอน1 ทุ่มเขาจะเจอคนใหม่เท่านั้น condition คือทำข้อหนึ่งแล้ว แน่นอนว่าธุรกิจนี้เราโตด้วยจำนวนคน และคนที่มีคุณภาพ เราจะชวนคนอื่นได้ยังไงในเมื่อเรายังไม่ได้ทำเลย แฟนๆเนาะในที่นี้ผมมั่นใจว่าทุกคนคงเอาจริงหมดจริงป่ะ ถามไม่เคยมีใครไม่เอาจริงหรอก มันไม่ได้ดูที่คำพูดนะครับ มันดูที่การกระทำมากกว่า เพราะฉะนั้นวันจันทร์ตอน1 ทุ่มคนที่ทำข้อหนึ่งแล้วเท่านั้น นะครับ จะไปเจอพี่พอเพื่อ plan กันเลยว่าแสนแรกมายังไงแบบเป็นรูปเป็นร่าง หรืออยากเก็บข้อมูลมากขึ้น มีข้อมูลอะไรอยากจะถามหรือมีคำถามอยู่จดเลยครับ และผมมั่นใจว่าวันนั้นคุณจะได้คำตอบทั้งหมด นะครับ วันจันทร์ตอน1 ทุ่มหรือใครไม่สะดวกตอน1 ทุ่ม ติดต่อคนที่ชวนคนมานะครับ เพราะว่าช่วงกลางวันก็จะมีอีกหนึ่งช่วงเหมือนกันคล้ายๆกันก็คือตอนบ่ายโมงจนถึงบ่ายสองเหมือนกันนะอยู่ที่ว่าใครว่างกลางวันหรือใครว่างช่วงเย็น ถ้าวันจันทร์ไม่ได้จริง ๆ ผมให้คำว่า option นะ ถ้าวันจันทร์ไม่ได้จริงๆ ลองดูวันอังคารช่วงเย็นครับ เดี๋ยวพวกผมที่เป็น life sponsor จะไปดูแลพวกคุณเอง เอาแค่นี้ก่อน ผมว่า3 วันนี้น่าจะพลิกชีวิตของ
ทางด้านความเคลื่อนไหวของคุณกันจอมพลังนะครับ หลังจากที่ได้ฟังคุณกันกันตถาวรได้ออกมาแถลงต่อหน้าสื่อมวลชนเกี่ยวกับปมธุรกิจของ The Icon Group โดยตั้งใจออกมาพูดเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ ยืนยันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการเป็นเจ้าของบริษัท ไม่ได้มีหุ้นส่วนใดๆทั้งสิ้น เป็นเพียงแค่คนทำหน้าที่รับจ้างทำสื่อประชาสัมพันธ์ รวมไปถึงการเป็นพิธีกรให้กับบริษัท The Icon Group เท่านั้น ซึ่งขณะนี้ได้ยกเลิกสัญญากับบริษัทเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอยืนอยู่บนความถูกต้อง ผิดว่าไปตามผิด ถูกว่าไปตามถูก ซึ่งต่อมาคุณกันจอมพลังก็ได้แสดงความคิดเห็นหลังจากฟังแถลงเสร็จสิ้นนะครับ โดยการออกมาโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวว่า เป็นทุกอย่างให้แล้วตั้งแต่ทีมงานยันพิธีกร ยันผู้บริหารคำนี้ยังติดตาอยู่เลย แล้วไง วันนี้บอกว่าเป็นแค่คนถูกจ้างให้ทำสื่อประชาสัมพันธ์ บอกตรงๆ วันนี้ผิดหวัง ไม่เคลียร์เลย ยังคาใจอีกเยอะ และอยากฟังจากปากบอสกันจริงๆ วันจันทร์ขอเชิญบอสกัน มาเจอกันที่โหนกระแสไหมครับ ขอแมนๆแบบคุณบอยปกรณ์พร้อมกับคอมเมนต์เพิ่มเติมอีกว่ามีคนเล่นบทพระเอกนางเอกกันไปแล้ว ผมเล่นบทอะไรดี ส่วนทางด้านความเคลื่อนไหวของบอสพอลนะครับ หลังจากที่ได้เข้าไปให้ปากคำกับทางตำรวจแล้วนะครับ โดยล่าสุดบอสพอลก็ได้เคลื่อนไหวอีกครั้งนะครับ ผ่านแฟนเพจ Facebook วรัตพลวรัตวรกุลระบุว่าเมื่อวานนี้ผมได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม โดยการไปให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ในขณะนี้มีข้อมูลข่าวสารต่างๆ บนโลกโซเชียลเป็นจำนวนมาก ซึ่งมีทั้งเรื่องที่เป็นจริง แค่บางส่วน แต่หลายข้อมูลเป็นข้อมูลที่ไม่ใช่ข้อเท็จจริง และคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงไปไกล ผมขอความร่วมมือจากพี่น้องดิไอคอนทุกท่านที่ยังรักและเชื่อมั่นในบริษัท หลายคนยังมุ่งมั่นที่จะดำเนินธุรกิจขายสินค้าต่อไป ไม่แปลกเลยเมื่อท่านได้เห็นข่าวสารหรือข้อมูลที่ไม่เป็นความจริง ที่ถูกแชร์โดยสื่อต่างๆ อาจทำให้ทุกท่านรู้สึกไม่สบายใจ และมีความต้องการที่จะตอบโต้หรือชี้แจง และแสดงความคิดเห็นในอีกแง่มุมหนึ่ง แต่อย่างไรก็ตามผมขอความร่วมมือจากทุกท่านไม่ตอบโต้ด้วยอารมณ์ หลีกเลี่ยงการคอมเมนต์ที่พาดพิง หรือกระทบกระเทือนผู้อื่น หรือกล่าวถึงใครในทางที่ไม่ดี เราควรดำเนินการทุกอย่างด้วยความสุภาพ และอยู่ในกรอบที่เหมาะสมครับ ผมยังคงเชื่ออยู่เสมอว่าความถูกต้องจะคุ้มครองเรา นี่ก็เป็นข้อความจากทางด้านบอสพอลนะครับ นอกจากนี้บอสพอลก็ยังได้เข้าไปตอบคอมเมนต์จากหลายๆคนนะครับ ซึ่งจำนวนหนึ่งก็เป็นผู้เสียหายของ The Icon Group ซึ่งบอสพอลแนะนำให้แสดงตัวตนที่ Icon Help Call Center พร้อมแนบเบอร์โทรศัพท์ไว้ ในขณะที่บางรายนะครับ แนะนำให้บอสพอลออกรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกรรชัยครับ เพื่อแสดงความจริงใจต่อประชาชน รวมถึงยังมีโอกาสได้พบกับผู้เสียหายโดยตรง ซึ่งบอสพอลก็ได้คอมเมนต์ตอบกลับว่าน่าสนใจครับ ก็คงต้องรอติดตามความคืบหน้ากันต่อไปนะครับสำหรับประเด็นดราม่านี้ว่าเรื่องราวนั้นจะเป็นยังไงต่อไป ถ้ามีความเคลื่อนไหวอย่างไรเราก็จะนำมาอัปเดตให้ฟังกันเช่นเคยครับ
แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้กันบ้างนะครับอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาร่วมพูดคุยกันได้นะครับและก็ขอขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมรับฟังด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ